สวัสดีจ้า มาพบกับช่องอุ้ยคำ DIY จ้า เมื่อนี้อุ้ยก็จะพามาทำกระทงจากใบไม้แบบง่ายๆเนาะจ้า ไปดูวิธีและอุปกรณ์ ขั้นตอนในการทำกันเลยจ้า นี่ก็คือฐานกระทงเนาะจ้า ฐานกระทงที่เตรียมไว้เนาะจ้า มีแม็กเย็บ กรรไกร ใบชบาจ้ะ ใบชบา เราจะมาทำกลีบแบบนี้กันเด้อจ้า ส่วนนี้ก็คือใบแสยกด่างจ้า เราจะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆลักษณะนี้จ้า ก่อนอื่นตัดส่วนที่แข็งออกก่อนจ้า แล้วก็ตัดข้างๆเนาะจ้า แบบนี้จ้า ถ้ายาวเกินตัดออกอีกได้จ้า ใช้ใบชบาจ้ะ ใบชบามาห่อเนาะจ้ะ พลิกกลับด้านจ้า ใบชบา ส่วนใบแสยกด่างเราก็หันไอ้ใบที่เป็นสีสันขึ้นมาเนาะจ้ะ พับจ้า พับซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ได้จ้า ตามที่เราถนัดจ้า ใช้แม็กเย็บจ้า เราจะห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อจ้า
จ้า เราจะห่อแบบนี้จนกว่าจะครบทุกใบทุกกลีบนะจ้า แล้วก็จับใบแสยกด่างจ้า รวมทีเดียวตัดเลยก็ได้ ทำแบบนี้เลยจ้า ก็ห่อต่อจ้า นี่ก็คือกีบกระทงชิ้นสุดท้ายของเราแล้วจ้า ต่อไปจ้า อุ้ยก็จะใช้ใบเตยจ้า ใช้ใบเตย ตัดให้มีความยาวอยู่ที่ 1 นิ้วจ้า พอเขาตัดได้ลักษณะนี้แล้ว
จ้า ก็ตัดใบเตยให้พอเนาะจ้า แล้วก็เตรียมดอกพุดจ้า มาวางใส่ใบเตยที่เราตัดเตรียมไว้เนาะจ้า ใช้แม็กเย็บจ้า ลงน้ำหนักพอประมาณจ้า ถ้าลงน้ำหนักแรง ก้านดอกพุดก็จะขาดได้จ้า จ้า อุ้ยจะวางเป็น2แถวจ้า เราจะทำเป็นช่อดอกไม้จ้า ไว้สำหรับใส่กระทง ได้แบบนี้แล้วนะจ้า เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งจ้า เราก็จะทำช่อดอกไม้แบบนี้จ้า เป็นกลีบดอกไม้เนาะจ้า แบบนี้ ทำไปจนกว่าจะรอบฐานกระทงที่เราเตรียมไว้จ้า
จ้า นี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า ดอกไม้ที่เราเตรียมไว้จ้า ก่อนอื่นจ้า เราจะมาใส่กลีบกระทงจ้า อุ้ยก็จะแบ่งออกให้เป็น4ส่วนเนาะจ้า แบบนี้เลยจ้า แบ่งให้เป็น4ส่วนแบบนี้จ้า แล้วก็เริ่มใส่ให้ครบเนาะจ้า ไปเรื่อยๆจนครบรอบฐานกระทงจ้า ใส่ไปเลยจ้า โอเคจ้า ครบแล้วจ้า ต่อไปจ้า เราก็นำดอกพุดที่เราเตรียมไว้จ้า มาวางเลยจ้า จ้า ดอกพุดที่เราเตรียมไว้ก็นำมาใส่เรียบร้อยแล้วจ้า ดอกไม้ก็สามารถหาใส่ตามใจชอบได้จ้า แต่มื้อนี้อุ้ยก็จะทำเป็นดอกกุหลาบเนาะจ้า จากใบสนหางไก่จ้า กับใบเตยจ้า มาพับเป็นดอกกุหลาบจ้า ถ้าทำตามบ่ทันก็คือหยุดแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ หรือกดดูย้อนหลังได้จ้า ต่อด้วยใบเตยจ้า ตัดเฉียงจ้า หักพับจ้า ขยายให้ดอกใหญ่ขึ้นจ้า ตัดอีกรอบนึงต่อจ้า นี่คือการต่อให้เป็นดอกกุหลาบดอกใหญ่ๆเนาะจ้า พับพับพับไปเลยจ้า พลิกจ้า หมุนก้านจ้า หมุนก้านข้างล่างจ้า ทำให้เป็นดอกกุหลาบให้แน่นเนาะจ้า แล้วก็พับล็อกข้างล่างอีกรอบจ้า เพื่อที่สิบ่ให้กลีบกุหลาบของเราแตกหลุดออกจากกันนั่นเองจ้า ใช้แม็กเย็บจ้า กรรไกรตัดออกไปเลยจ้า นี่ก็คือดอกหงอนไก่เนาะจ้า อุ้ยก็จะมาหนีบหนีบตัดตัดออกไปก่อนจ้า เดี๋ยวเราไปวางจ้ะ ให้เป็นขาวแดงแบบนี้จ้า ใช้ตะปูเข็มปักยึดเข้าไปเลยจ้า เราก็จะได้กระทงง่ายๆสวยๆจ้า จ้า ก็เรียบร้อยแล้วจ้า จ้ะ มื้อนี้อุ้ยคำ DIY ก็ต้องลาไปก่อนจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องอุ้ยคำ DIY ด้วยเด้อจ้า เราก็ได้กระทงสวยๆแล้วจ้า หอมใบเตยจังเลย นี่จ้าหน้าตากระทงของเราก็จะเป็นแบบนี้จ้า ตามด้วยธูปและเทียนจ้า
ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้า